สวัสดีครับ กับผมจะได้มานำเสนอสถานที่ที่น่าสนใจของตำบลพิชัยนะครับ นั่นก็คือ วัดมิ่งเมืองมูล ประวัติความเป็นมาของวัดมิ่งเมืองมูลนะครับ เดิมตั้งอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำแม่วาง ชื่อเดิม ชื่อวัดดอนมูล ต่อมาถูกน้ำซัดตลิ่งท่วมบริเวณวัด จึงย้ายมาตั้งอยู่ที่ปัจจุบันนั่นก็คือ หมู่ที่ 17 ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหน้าวัดกันแล้วนะครับ นี่ก็คือข้างในบริเวณวัดนะครับ บริเวณภายในวัดก็มีความสะอาดเรียบร้อยกันนะครับ นี่เลยครับ อุโบสถภายในของวัดนะครับ มีความสะอาดมากนะครับ นี่ก็คือแผนผังนะครับของวัดมิ่งเมืองมูลนะครับ ซึ่งมีความละเอียดเป็นอย่างมากนะครับ และก็เราสามารถเข้าชมได้ง่ายนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นกินรีนะครับ เราสามารถถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ นี่ครับบริเวณภายในวัดก็คือหน้าอุโบสถนะครับ หน้าบริเวณภายในวัดนะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ นี่เลยด้านหลังของวัดนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับ จะมีความใกล้ถนนเป็นอย่างมากนะครับ บริเวณภายในวัดนะครับ มีความสะอาดเป็นอย่างมากเลยครับ ร่มรื่นนะครับ นี่เลยครับ อยู่ใกล้ถนนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาชม พระพุทธรูป ที่มี ขนาดใหญ่นะครับ หน้าตักยาวประมาณ 8 เมตร ขึ้นมากันเลยครับ พระพุทธรูปนี้ จะมีชื่อว่า พระพุทธ มิ่งมงคล มุนีศรีเขลานะครับ ซึ่งจะมีความ ใหญ่สวยงามเป็นอย่างมากครับ นี่คือ บริเวณ หน้าพระพุทธรูปนะครับ นี่คือรอบๆบริเวณที่เราขึ้นมาแล้วก็ถ่ายลงไปจะเห็นถนน หนทาง ที่สะดวกสบายมากนะครับในการเดินทาง เข้ามาเยี่ยมชมภายในวัดนะครับ วัดก็จะมีความ ร่มรื่นและสวยงามอย่างมากนะครับ ต่อไปนี่ก็คือบริเวณห้องน้ำนะครับหน้าห้องน้ำ ก็จะมีความสวยงาม มีการตกแต่งดอกไม้ต้นไม้ สวยงามเป็นอย่างมากเลยครับ ห้องน้ำก็จะมีความสะอาด น่าเข้านะครับ บริเวณหน้าห้องน้ำก็จะมีการตกแต่ง พวกดอกไม้ พวกต้นไม้นะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งกระผมก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เยี่ยมชมการนำเสนอและขอจบ การนำเสนอการเยี่ยมชมสถานที่ของตำบลพิชัย เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ